ณต่างโลกแห่งหนึ่งได้มีการสู้รบกันมาอย่างยาวนาน เทพเจ้าของโลกใบนี้ได้ตัดสินใจใช้ประตูมิติอัญเชิญคนจากต่างโลก เพื่อมาสู้รบกับเหล่าจอมมารเพื่อกอบกู้โลก จนได้รับพลังของผู้กล้า เทพเจ้าได้คิดว่าจะนำมาซึ่งความสงบสุข แต่หลังจากผู้กล้าได้สังหารจอมมารลง ก็เกิดหลงอำนาจจากพลังของตน และก่อให้เกิดการยึดครองโลกใบนี้อีกครั้ง จนเป็นผู้มีอำนาจบนจุดสูงสุดคนต่อไปของโลก เทพเจ้าต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้ตัดสินใจใช้พลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ เปิดประตูอัญเชิญผู้กล้าคนถัดไป และหวังว่าผู้ถูกเลือกในครั้งนี้ จะกอบกู้โลกให้สงบสุขอีกครั้งได้
โอ้ย ไม่ได้การแล้ว ถ้าเจ้าเด็กนี่ยังอยู่ในหมู่บ้านที่นี่ บ้านที่นี่นะจะเกิดภัยพิบัติและสงครามโศกนาฏกรรม เจ้าเด็กนี่อันตรายอย่างยิ่ง หมู่บ้านแห่งนี้จะถูกพังทลายลง ไม่ได้การแล้วต้องไปแจ้งหัวหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
พอเป็นอย่างนี้ไงลูกถึงได้หนีไปน่ะ
เฮ้ย ฉันไม่อยากจะทะเลาะแล้วนะ
ผมก็ไม่อยากทะเลาะเหมือนกันแหละแต่มันเป็นเพราะคุณไม่ใช่หรือไง
คุณก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
คุณต่างหากที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดเลยตั้งแต่อดีตแล้ว
แต่คุณเป็นคนเริ่มก่อนตลอดเลยนี่
<sighs> ก็ได้ครั้งนี้ผมจะทำเพื่อลูกแล้วกันผมขอโทษแล้วกันโอเคไหม
ที่ฉันเงียบฉันก็เพราะไม่ฉัน เฮ้ย เพราะฉันไม่อยากทะเลาะไง
พองั้นก็
ที่ฉันเงียบมาตลอดเพราะฉันไม่อยากทะเลาะ สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละ
โอเคเรื่องนี้ผมผิดเองก็ได้ถ้างั้นผมผิดเองมาตลอดแต่ว่าตอนเนี้ยลูกหนีไปแล้วเพราะงั้นไปตามหาลูกก่อนเถอะ
ได้ คราวหลังอย่ามาให้ฉันเจออีกล่ะ
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
ฮะ
นี่อันไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันเห็นเดินมาทางนี้นะ
อัน อืม
แล้วว่าแต่ทำไมคุณน้ากับคุณลุงเขาถึงทะเลาะกันน่ะ
สงสัยพวกเราดื้อกันไงเขาก็เลยทะเลาะกันอันก็เลยน้อยใจก็เลยวิ่งออกมาที่ทำให้พ่อแม่ทะเลาะกันน่ะ แต่ว่าแต่อันไปไหนเนี่ยอัน
ฉันว่าน่าจะซ่อนแถวนี้แหละ
อันอยู่ไหม
อันอันอยู่ไหน
ใช่อันอยู่ไหน
เออ เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไงเจ้าเด็กนี่ แกเป็นเด็กที่ มีความอันตรายต่อเมืองนี้
ฮะ
แกคือหายนะของเมืองนี้
ฮะ
แกจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ฉันจะต้องไล่แกออก
เอ่อ
ฉันจะไปแจ้งหัวหน้าหมู่บ้าน
เอ่อ
แกมัน
มัน
ขยะต่อหมู่บ้าน และก็
ฮะ
หายนะ ความสงบสุขของพวกเราน่ะ ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยแต่ ฉันจะไปบอกหัวหน้าเดี๋ยวนี้แหละ อย่าโทษลุงเลยนะขอโทษด้วยเพราะลุงก็รักหมู่บ้านนี้มากกว่าทุกอย่างแล้วนะ
ฮะ
แล้วก็ไอ้หูประหลาดนั่นด้วย
โหประหลาดเหรอ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
อืม
ที่คุณลุงเขาพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ
จริงๆฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาที่นี่มันก็เกิดเรื่องอะ ว่าแต่ ช่าง
แล้ว
เรื่องฉันเถอะ เดี๋ยวฉันว่าเราไปหาอันกันดีกว่า
ไอ้หูประหลาดนั่นคืออะไรอ่ะ
ก็ ฉันได้มาจาก น้องฉันอีกเทอ่ะ
น้องเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้น้องฉันเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แต่ช่างเถอะไม่ต้องคุยเรื่องฉันแล้วเราไปตามหาอันดีกว่า
เข้าใจแล้วงั้นเรามาหาอันก่อนแล้วกัน
อืมเรื่องฉัน ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันปะ
เอ้ย เอ้ย วิ่งไม่ได้แล้ว ขาไปหมดเลย ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในบ้านไหมเรามีเรื่องต้องคุยกันเดี๋ยวนี้มีเรื่องด่วน ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในบ้านไหม
เออ เอารอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาพ่อหมอมีอะไรมีอะไรเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนโอ้ยเรื่องด่วนเหรอ
โอ้ยเรื่องด่วนเรื่องด่วน ผู้ใหญ่บ้านเจ้าเด็กมาใหม่ที่มาที่บ้านที่หมู่บ้านแห่งนี้นะ
อ่าฮะมีอะไรล่ะ
หลังจากที่ฉันได้สันนิษฐานแล้วก็
กับเจ้าเด็กนั่น
นั่งวิเคราะห์ดูแล้ว เหตุการณ์ที่เจ้าเด็กนั่นเจอมานะต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอน
ฮะ
และมันจะนำพาหายนะความวุ่นวายและสงครามเกิดก่อจากที่นี่
อย่างงั้นเลยเหรอ
เราต้องเอาเด็กคนนี้ออกจากหมู่บ้านเราโดยเร็ว
แต่พ่อหมอเจ้าเด็กนั่นเพิ่งเสียแม่มานะน่าสงสารสุดๆเลย
ความสงสารของท่านจะทำให้หมู่บ้านของเราล่มสลาย
เออ
ท่านจะยังให้หมู่บ้านของท่านเพื่อท่านจะปกป้องหมู่บ้านของท่านหรือท่านจะปกป้องเพียงแค่เด็กคนเดียว
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวข้าไปคุยกับอาเธอร์ดูแล้วกัน เจ้านั่นดูแลเด็กอยู่
ขอโดยด่วนเลยนะ
ได้ได้ได้
ก่อนที่มันจะสายเกินไปก่อนที่เราจะแก้ไขมันไม่ได้
ข้าเข้าใจ
อันอันอยู่ที่ไหน
นี่ไมเคิล
อะไรเหรอ
ปกติเวลาอันเศร้าอันชอบไปอยู่ที่ไหนหรอไมเคิล
ปกติถ้าอันเศร้าเหรอ
ใช่
อันจะชอบไปอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านหรอ
ใช่แล้ว บ้านกังหันลม
อืมที่นี่หรอ
ใช่แล้วที่นี่แหละ
เอา งั้น ฉันคิดว่า อันน่าจะอยู่ที่นี่ละมั้ง
ฉันก็ว่างั้นเดี๋ยวฉันพาไปตามฉันมา
โอเค อัน
อันคง ไม่คิดอะไรแปลกๆหรอกใช่ไหม
อืม อันอยู่ไหน
อันกลับมาได้แล้ว
เข้าได้เหรอที่เนี่ย
เรา เขาได้อยู่แล้วตรงนี้ไม่เคยล็อกนี่
อ๋อ
เป็นเพราะฉัน
เอ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอันด้วย
ใช่
ทำไม
เราขึ้นไปกันเถอะ
ทำไม
นี่
<laughs> เป็นเพราะฉันอีกแล้ว พ่อกับแม่ถึงต้องมาทะเลาะกันแบบนี้
นี่ไมเคิล
<laughs>
โอ้ย
ขอโทษหนูขอโทษ
ทำไงดีอ่ะ
เราเฮ้ย
พวกพวกนายมาทำอะไรกันที่เนี่ย
ก็มาตามหาเธอไงอัน
พวกนายกลับไปเถอะฉันอยากอยู่คนเดียว อืม
อืมไม่ได้นะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ ใช่แล้ว ใช่แล้วมีอะไรก็ต้องบอกกัน
ฉันมันแย่ฉันมันแย่เองที่พ่อกับแม่ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้ก็เพราะฉันอีกแล้วเพราะฉันเกิดมา
อืมอันอย่าโทษตัวเอง
อย่าพูดแบบนั้นเลย
ใช่อันอย่าโทษตัวเองเลยอันไม่ผิดซะหน่อย
ใช่แล้ว พ่อแม่เราก็รักเราทั้งนั้นแหละ
ใช่
แต่ว่าฉันไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องมาทะเลาะกันอีกอ่ะแต่ ฉันก็แค่หาอะไรสนุกสนุกทำไปวันๆเพราะว่าฉันก็เศร้าจะตายอยู่แล้วที่ทั้งสองต้องแยกกันแต่สุดท้าย มันก็ลงเอยแบบนี้ตลอดเลย
อืมอันไม่ต้องมาเศร้าเลย ที่พ่อแม่ทะเลาะกันน่ะไม่ใช่เพราะอันซะหน่อยเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่สามารถบอกอันก็ได้
ใช่แล้ว
แต่ที่สำคัญที่สุด พ่อแม่อันน่ะยังไงก็ต้องรักอันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วจริงเหรอแต่
จริง
แล้วทำไมเขาต้องทะเลาะกันตลอดด้วยล่ะ ไม่เคยเห็นทั้งสองดีกันเลย
ที่เขาทะเลาะกัน มันอาจจะเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน แต่
ใช่แล้ว
อันไม่ต้องไปคิดมากหรอก เรามานั่งหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
จะดีเหรอเดี๋ยวก็โดนพ่อดุอีกเดี๋ยวพ่อก็ต้องทะเลาะกันอีกเพราะฉัน
ไม่หรอก ไม่หรอก อืม ฉันคิดว่าเขาคงไม่ทะเลาะกันแล้วมั้งที่อานพูดไปแบบนั้นฉันเห็นสีหน้าพ่อกับแม่ของเธอรู้สึกเสียใจนะ
อืม
จริงจริงเหรอ
จริง ฉันว่านี่มันก็ดึกแล้วพวกเราอะ
อืม
กลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงกันนะ
อืมกลับกัน
ป้าไมเคิลอัน
อืม เออ เออ
หืม
อืม อืมฉันรู้สึกว่าฉันลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ลืมอะไรหรอ
อะไรอ่ะ
ลืมอะไร
เหมือนฉัน
อะไรเหรอ
เหมือนฉันลืมพ่อฉันน่ะ
เอ๊ะ
เอ๋
อ่ะ
เอ๊ะ
ฉันปล่อยพ่อนั่งตรงนั้นตั้งนานน่ะ
เอางั้น
อืม
ไมเคิลกลับไปก่อนเลยก็ได้
อ๋อให้ฉันกลับไปก่อนเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
อืม ไม่กลัวพ่อดุแล้วเหรอเดี๋ยวพ่อนายก็ว่าอีกหรอก
ใช่
อืมเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ
โอเค
อืม
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันนะไมเคิล
บ๊ายบาย
นี่อันงั้นฉันกลับก่อนละกันนะ
ว่าไง อ๋องั้นเดี๋ยวฉันไปด้วยอ่ะฉันเดินไปส่ง
อืมจะดีเหรอ
อืมมันก็ดึกแล้วอ่ะไปด้วยกันดีกว่า
โอเคไปกันเถอะ
มีอะไรรีบๆพูดมาผมจะต้องไปตามหาลูกอีกนะครับ
เอานะอยู่ฟังกันก่อนผู้ใหญ่บ้านเรียกตัวแกน่ะ
เออ เรียกตัวผมตอนนี้เนี่ยนะผมต้องไปหาลูกนะครับไม่มีเวลาหรอก
โอ้ยลูกของแกน่ะปลอดภัยดีฉันเพิ่งเห็นเพิ่งเดินกลับบ้านไปกับไอ้เจ้าหนุ่มที่เป็นลูกของ นายเอิร์ธน่ะ
เออผมจะมั่นใจได้ไงว่าลูกผมจะกลับบ้าน
ฉันเห็นมากับตาไปหาผู้ใหญ่บ้านเถอะอย่ามัวเสียเวลาเลย
ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้าไม่ใช่เรื่อง
นี่คำสั่งของผู้ใหญ่บ้านน่ะเป็นเรื่องสำคัญนะ
เฮ้ยรู้แล้วนะไปก็ได้
โอเคงั้นก็ตามมา
นำไปเลย
มาเร็วมาเร็วทางนี้แหละตามมา
เดี๋ยว ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วก็ผมโกรธจริงด้วย
เน่ ผู้ใหญ่บ้าน อยู่ไหม
เออโยโยโยเรียกเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ผู้ใหญ่บ้านเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เรื่องนี้มันก็นะเจ้าจำเด็กหัวน้ำเงินคนนั้นได้หรือเปล่าที่เจ้าพามานะ
จำได้ครับตอนนี้ก็อาศัยอยู่ที่บ้านของผมนะครับมีอะไรหรือเปล่า
ก็เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเขาเลยล่ะ
เกี่ยวกับเขานี่หมายความว่ายังไงเหรอครับ
พ่อหมอได้นั่งยาน และเห็นว่าเด็กคนนั้น จะทำไม่สิ จะนำพาโศกนาฏกรรมภัยพิบัติหรืออะไรพวกนี้มายังหมู่บ้านของเรา
ผู้ใหญ่บ้านครับแต่ว่ายังไม่เกิดเลยนะครับแล้วก็ท่านจะเชื่อคำพยากรณ์นั้นได้กี่เปอร์เซ็นต์กันเหรอครับ
ข้าก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่พ่อหมอน่ะไม่เคยทำนายผิดพลาดหรอก
มันจะไม่มีทางอื่นเลยเหรอครับผู้ใหญ่บ้านนั่นเด็กเด็กตัวเล็กเองนะครับเขาเพิ่งจะเสียแม่ไปท่านจะให้เราไล่เขาออกจากหมู่บ้านแล้วเขาจะทำอะไรได้ล่ะครับ
ข้าก็คิดหนักเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเพื่อปกป้องหมู่บ้าน มันก็จำเป็นละนะ
มันจะไม่มีวิธีอื่นจริงๆเหรอครับผู้ใหญ่บ้านผมว่าลองคิดดูอีกทีเถอะครับ
ข้าก็ลองคิดดูแล้วก็เลยมาถามเจ้าเนี่ยแหละ
นายท่าน ข้าได้จัดการไอ้หูประหลาดตามที่ท่านสั่งไว้แล้ว
เจ้าทำได้ดีมาก
แต่ทว่ายังมีหนุ่มผู้หนึ่ง ที่หนีจากข้าได้ ท่านอนุญาตให้ข้าไปจัดการได้หรือไม่
ภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้ว สิ่งที่ฉันต้องพะวงและกังวลต่อไปไม่มีอีกแล้ว แกจะทำอะไรแกก็ทำไปเลย แกอยากจะไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใครแกก็ไปทำไปเลย
ถ้าเช่นนั้นขออนุญาต ไปกันเลยพวกเรา